จ้ะ
มันก็ตั้งอย่างมันมาเอง
หาผลไม้กินก่อนจ้ะ วุ้นกล้วยสุก กล้วยสุก ใครอยากกินกล้วยสุก เอาไปจ้ะ มันต้องซอยกันนะจ๊ะนี่ เพราะว่ามันสิล้มทับฮั้ว เดี๋ยวฮั้วมันฮ้างแล้วมันสิฮ้างเติมแล้วจ้ะ เอากล้วยไหมคะ ยางเปลี่ยนเสื้อคนเบิดละมั้ง เมื่อกี้เพิ่นบอกว่ายอมตำบักหุ่งต่อยซั่นจ้ะ ว่าที่บอกว่าต่อยบักหุ่งตำนะ ซอยบักหุ่งไปตำนะ หั่นอันต้นกล้วยเสร็จแล้วก็มาหั่นต้นบักหุ่งต่อ หุ่งอยู่ข้างครัวจ้ะ เพิ่นเกิดเองนะจ้ะ จั่งได้กิน คันตั้งใจปลูกบ่ยังดอก ตายเบิด ตายเบิด หน่วยส่ำนี้แหละป้ายอมมัก เพราะว่ามันสิเป็นขมๆ จักหน่อย
ต้นนี้ข้างอีขวามันแห้งดอกมันเนี่ยบ่ยังเนาะ
เออ
โอ้ เสียดายต้นนั้น
ต้นอันอยู่สวนครัวจ้ะ ดกดก แต่ว่าก็ตายแล้ว
มันแซ่บๆ มันก็
คือสิแก้ปวดแขนได้ดี เกี่ยวกันวะ
แค่นั้นนะ
กระเทียม พริก แซ่บๆ เลย
แซ่บๆได้ให้แล้ว
จ้ะ ถ้าหนูให้ หนูสิบ่โทษป้าจักคำ
พอบ่
พอแล้ว ย่านป้ากินบ่ได้นะ เออ อย่ามักย่องนะ เห็นว่าเอาแซ่บๆ ก็เลย แซ่บแน่นอนจ้ะ
ทั้งแซ่บทั้งไห้เลย
ทั้งแซ่บทั้งไห้ เพราะป้ายอมเรามีเคล็ดลับสูตรของเรา
กรอบนะเนี่ย กรอบ
ปลาร้า
ทีเด็ด
ทีเด็ด มาตามใจป้าเลย บ่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้น ไม่ต้องเกรงใจใครเลยจ้า ใส่มะคุง
ไปแบบได้เนาะ
ปั่นตำอยู่ทุ่งนาเราแดนซองจักน้อยนึง
แอบซ่องเหรอ
ค่ะ โอ้หน้าตาสีสัน
ตำหุ่งบ้าน
ขึ้นน้ำลายแล้ว คั่วกุ้งจ้ะกุ้งคั่วเกลือนะคะใส่เกลือนิดนึงเพื่อความนัวและความเค็ม สวัสดีจ้ามาจ้ากินส้มตำจ้าฝนได้ส้มตำปลายอมตำให้กินกับมีกุ้งขั่วจ้ะกุ้งคั่วเกลือนะจ๊ะกับ <laughs> ยานว่าผิดเน้นอย่าเสียงอย่างดิเกลือ กับมีผักนะจ๊ะนิดหน่อยแล้วก็กระถินจะขาดมาได้กระถินริมรั้วแล้วมีข้าวเหนียวจ้ะกล่องใหญ่ เอาเลยจ้ะป้ากินเลยค่ะกินข้าวกับป้ายอมจ้ะ วันนี้มีเพื่อนกิน สอนค่ะป้ายอมอยากได้ แต่มันก็บ่มีน้ำสดอะนะ <laughs> ตำบักหุ่งขีตานี เพิ่นเอิ้น
ตำบักหุ่งบ่มีน้ำจักเที่ย
ตำบักหุ่งบ่มีน้ำเพิ่นเอิ้นตำบักหุ่งขีตานีแม่นบ่หนูต้องคุยแล้วล่ะจ้ะ
แต่ว่าแซ่บแหม
มาเลยจ้ากินข้าวน้ำฝนจ้ะพี่ป้าน้าอาจ้ะเพื่อนๆมึงวันตอมนะพา
แต่ว่าอร่อย
พี่ป้าน้าอาจ้ะเพื่อนๆลูกๆหลานๆ แม่พ่อจ้ะอ้ายเอื้อยจ้ะ มาเด้อ
ถูกปากหรือถูกใส่
พึกลิ้นพร้อม <laughs> อึกปากจ้ะอร่อยมากเลย โอ้จีดจัด เผ็ด มาเด้อจ้ะ หนูข้าว ดูแลปลอดภัยดีมั้ยเนี่ย <laughs> คนหมายถึงแขนผ่อนนะจ๊ะ
แซ่บจ้ะ
บ่ปวดหลายเป็นได มึงขวดจ้ะ ต่าง มันตัวน้อยเลยเนาะจ้ะ ว่าเผ็ดมันตัวน้อยจ้ะก็เลยขั่วเอา ดูดเปลือกนัวขนาด <laughs> ฝากถึงก็เยอะกัน คุยแต่มะฮุงคักๆแซ่บ กุ้งขั่วเอาหวานหวานจ้ะ หวานก็หนึ่งเนาะป้าเนาะ
อืม หวานเลย
เพิ่นกินขากุ้งเลย มันอยากตัวน้อยหลาย มีหม่องทิ้งสองทาง <laughs> เมื่อกี้ไปหานต้นกล้วยมาจ้ะ ป้ายอมหงายท้องปางซาง แมงวันมากเลยจ้ะ มักกินอาหาร อาหารคาวๆ ตอนมะละกอน่ารักจังเลย
<laughs> ตอนใหญ่บ่
อือฮึ
ต้องค่อยได้ยำ
ขออนุญาตจับมือหน่อย ขออนุญาตล้ำดุจักหน่อย แมงวันหลายโพด นี่กินข้าวแซ่บแบบที่ซุมื้อเนี่ย จะได้เปลี่ยนใส่กางเกงอยู่แล้ว
น้ำหนักขึ้น
ปกติก็ใส่หัวหยุ่มมาแล้วนะ จะว่าเพิ่มนี่ก็บ่ธรรมดานะจ๊ะ ขนมจีน แซ่บๆจ้ะ ผักม่วนกับขนมจีน คุยตำบักหุ่งมาเนี่ย
ตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะ
แซ่บและเผ็ดสะใจนำ ปกติตาเพิ่นก็เหลียกไปแล้ว
<laughs> มันแห้งเหลียกกว่าเก่าติ
กระถินอ่อนแซ่บๆเลยจ้ะ รุ่นนี้สิเคี้ยวยากจักหน่อย ตัวบักใหญ่แมงวันก็ได้ รุ่นนี้สิหยาบจักหน่อยจ้ะนะ เอา พยายามกินหลายๆ
กินหลายๆ
สิได้ใหญ่ไวๆ สิได้ใหญ่ทันฝน
อืม
ตอนป้ายอมคลอดอะฝนยังได้อุ้มอยู่เลย ตอนแม่คลอดป้ายอมอะ
หืม
ตอนแม่คลอดเยื่อยไหม
อุ้มอยู่เจ้ะ
ฝนได้อุ้มอยู่
มันคือบ่เห็น
ฝนยังได้กินเหล้าอยู่มื้อนั้น
มันคือบ่เห็น
ฉลองเนาะ ได้เยื่อยผู้ใหม่
ฮะ นี่คือบ่เห็น
เห็นได้ความของก็ลืมตา ออกมาพูดน้อยๆ ทำขวดน้ำปลาเนี่ย
อืม ว่าเถอะ
ขนมเส้นก็แซ่บ แต่ข้าวเหนียวก็แซ่บ ตะกี้ฝน ฉายาฝนว่า อีแห้งเลยจ้ะ อีแห้งกับอีจืด
เอาไปเอามาเผ็ดแล้ว เอาไปเอามาเผ็ดแล้ว
ฉายาอยู่โรงเรียนนะ แต่อีแห้งกับอีจืด ก็ฉายาอยู่บ้านอีโล ยังไม่จังเอิ้นโล แต่เวลาตาฝนใหญ่อะจ้ะ ตาใหญ่มาแต่น้อย บัดนี้ยามไห้เนาะ ป้ายอม นะ ยามไห้ตามันเปียก มันแฮงเบิ่งแบบ ตาสะท้อนแสงคัก ใหญ่กว่าเก่า
เจ้าน้ำตา คนเจ้าน้ำตา
เจ้าน้ำตาตาน้อย เจ้าบทบาทตาน้อย
ให้ไว้ ให้ไว้
เพิ่น เพิ่นมาขอถ่ายรูปก็ให้แต่ป้ายอม
ถ่ายรูปนี่อีหลาให้งือ
<laughs>
อ้าวซั่น
บ่ให้ถ่ายเด้อ ก็ให้ถ่ายอยู่แต่ว่าหั้งให้
ให้พร้อม
อืม
ให้ถ่ายแต่ว่าให้พร้อม
อืม ย้านกล้อง
มาตำบักหุ่งกัน
อืม
มาตำบักหุ่งกัน
ปีกล้วยจ้ะ อืม แซ่บ ป้ายอมให้งากๆละ
เจ้าของตำเจ้าของเผ็ด
เอา ลองเบิ่งติ เจ้าของตำเจ้าของเผ็ดว่าซั่น
ว่าสิขาน้องเนี่ยจักหน่อยบ่ได้ เจ้าของเผ็ดเลย
ขาน้องว่าซั่น ขาเอื้อยเราก่อน น้องสู้ตายอยู่เด้อ ไม่สำเร็จเลยจ้ะ
เจ้าของไปก่อน
อืม แซ่บจ้ะ เผ็ดละ
เผ็ดไปปะเนี่ย
เอา
เผ็ดไป
ถ้าเอาแตงกวากั้นกัน อืม ตำบักหุ่งบ้านๆ เฮาได้จ้ะ ใส่ปูดอง ใส่ปูดองก็ใส่บักกอกจ้ะ
ไม่เข้ากันอำลำเนาะ
รับแต่น้อย อืม หลานสาวเพชรว้าวค่ะทั้งหลังกล่อง ประจำยังหายไหมล่ะ
ให้เนาะคนเผ็ดเนาะ
อดเอาตัวใหญ่ล่ะ
โบดหัวได้เลยนะ
อ๋อยังวันก็ตอบหน้าผาก คนมันได้ไต่อยู่เดี๋ยวนี้ อาบน้ำใหม่ๆอยู่เลย อาบน้ำหัวใหม่ๆหัวคันได้เปียกอยู่มาหาตอมกันนะจ๊ะ หัวบอลได้เปียกแล้วกันหัวเปียกบอลได้แห้ง <laughs> ปายอมกับว่าทักหนูเลย
บ่ <laughs> เดี๋ยวสิหัวหล่อเจ้าของได้บ่ทัก
<laughs> ตอนนั้นหนูตอยบอกหนูก็บอกว่า อย่างก็
บักฮุงต่อย
บักฮุงต่อย <laughs> ว่าสิว่าต่อยบักฮุงต่ำเนี่ย ไปฝนกับป้าไปแล้วเด้อจ้า มาหาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เผ็ดขออนุญาตไปนั่งไห้เบิ่งคักๆกันนะ
ไปสูบน้ำสิ
เดี๋ยวไปสูบน้ำกัน ฝนไปนั่งไห้เอาคักๆก่อน ฝนไห้บ่สะใจ แซ่บๆ แล้วคำกันจ้ะ ปีกล้วย มันบินเต็มเนี่ย มันได้กินกุ้งจ้ะ
ไห้แท้แน่นอน
พอยอมไห้เอาหนักแล้ว ไปแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แซ่บๆ จ้ะ ตำต้มปูดองใส่บักกอกนะจ๊ะ กับกุ้งขั่ว กุ้งหวานหวานจ้ะ ขั่วเอามันหวานกว่านึ่ง
นุ่มเนาะ นุ่ม
นุ่มแล้วก็หวานเนาะป้าเนาะ